เผื่อเพื่อนๆสงสัยเอ๊ะกล่องโฟมนี้เราเห็นเนาะ อันนี้ผมก็ปลูกแหล่งอาหารของเขาไว้ ใบผงชูรสครับ มันเป็นอาหารเราก็ กว้างครับพื้นที่กว้างก็เลย นี่ครับอาหารเสริมโปรตีน สูง เพราะว่าเดี๋ยวก้าเขาจะ งอกยาก สวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์สะสม ผักที่ปลูกไว้นะครับ สวัสดีครับคุณวัฒนาครับ เลิกงานแล้วเหรอครับผม ใช้อะไรกำจัดศัตรู แล้วก็สลับกับน้ำหมักเส้นยาสูบครับ ฉีดพ่น ช่วงเย็นครับ หยุดครับ อ๋อสวัสดีครับพี่ทองใสครับสบายดีบอ เห็นเงียบ สลัดนี้ดีครับปลูกหน้าหนาวนี้ศัตรูพืชน้อยมาก ครับอันนี้แตงกวาในน้ำนิ่งนะครับนี่นะครับวันอีก3วันก็จะได้เอาลง กล่องปลูกจริงแล้วครับ ขอบคุณนะมากก็จะได้ประมาณ 95% นะครับ เต็มร้อยครับประมาณนี้ นะครับ แบกนิดนึงครับนี่ครับลงไปแล้วนี่ครับประมาณนี้ครับถ้าลงลึกมากต้นกล้าจะไม่งอกครับเขาจะดันยากครับ เป็นกุหลาบครับสวยมากครับ สวยงามอันนี้เราไม่ได้ฉีดพ่นอะไรนะครับ ไม่ได้ฉีดกำจัด เดี๋ยวผมจะพาชมผักใครสนใจกันได้ครับมีคำแนะนำให้ไม่หวงวิชาครับผมก็มือใหม่เหมือนกัน กินผักเพื่อสุขภาพปลอดสารอ้าว แล้วก็สลับกับน้ำหมักเส้นยาสูบครับ ฉีดพ่น ช่วงเย็นครับ หอยเชอรี่สีทอง มีเสียงมาน้อยเข้ามาอันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวก้าเขาจะ งอกยาก ผักกาดหอมอิตาลีครับกำลังสวยมากเลยครับ ได้อากาศ กินอาหารร่อยหรอแล้วครับ ยังไม่ได้เอา เดี๋ยวเอาแหนแดง ให้เขาครับผมแพะทำอันนี้จะเป็นบางส่วนที่ผมเพาะไว้แล้วครับ เพาะไว้แล้ว ทานครับนี่ครับอันนี้จะเป็น butterhead นะครับ เขาจะออกเหมือนลักษณะสวัสดีครับ ทักทายคุยได้นะครับ สารอาหารของผักสลัดก็เป็นสารอาหารปุ๋ย ใบผงชูรสใบชายานี้ปลูกง่ายครับเสียบ เอาต้นเสียบก็ติดแล้วครับติด นี่ครับก็จะติดขึ้นมา ฟองน้ำนี้จะมีสมุด96ช่องนะครับ ภารกิจ งานบ้านแล้วก็เลยมานั่งรีแลกซ์เพาะเมล็ดพันธุ์ เพิ่ม ก็จะเป็นประมาณตัวนี้ครับ เป็นสารชีวพันธุ์กินอาหารร่อยหรอแล้วครับ ยังไม่ได้เอา เดี๋ยวเอาแหนแดง ให้เขาครับผมแพะ สารจับใบครับแล้วก็มีตัว เดี๋ยวมีตัวนี้ให้ดู เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู นี่ครับที่ผมใช้แต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ใช้เลยครับเพราะว่าหน้าหนาวมันจะไม่ค่อยมีศัตรูพืชเท่าไหร่ ศัตรูของผักสลัด กล่องอันนี้เป็นฟองน้ำก็ ภารกิจ งานบ้านแล้วก็เลยมานั่งรีแลกซ์เพาะเมล็ดพันธุ์ เพิ่ม ก็จะเป็นประมาณตัวนี้ครับ เป็นสารชีวพันธุ์ ผักอีตูครับ สะระแหน่สดมากครับน่าทานมากเลยปลอดสาร ทำน้ำจิ้มซีด่างครับจะประมาณนี้1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5 ลิตรครับ นี่เชอรี่ นี่ครับเชอรี่สีทองครับ ไม่ได้ทำงานครับรดต้นน้ำต้นไม้อ๋อ รีแลกซ์เนาะ เดี๋ยวผมจะเพาะอีกสักหน่อยจะพาดูต้นไม้ เพื่อนๆพากันไปติดทำอันนี้จะเป็นบางส่วนที่ผมเพาะไว้แล้วครับ เพาะไว้แล้ว มากก็จะได้ประมาณ 95% นะครับ เต็มร้อยครับประมาณนี้ นะครับ เส้นยาสูบหมักไว้เกือบ ก็ผมหมักไว้ประมาณ3 เดือน ก็มาฉีดพ่นกับวันนี้ผมมาเพาะต้นกล้ากวางตุ้งครับเอาไว้ทานรุ่นต่อไปครับ แนะนำวิธีได้ครับไม่ห่วงครับ เพื่อนให้เพื่อนๆสุขภาพดีแข็งแรงครับ อันนี้ผักอีตูครับ เดี๋ยวผมจะเพาะอีกสักหน่อยจะพาดูต้นไม้ เพื่อนๆพากันไปผักตบชวา ผักก้านจองก็ให้หอยแล้วก็เราก็เก็บไปกินกับส้มตำได้ครับ นี่ครับกำลังเดี๋ยวเอาไปดูตัวเล็กครับ เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวก็ กรอบ อันนี้เป็นผักกาดหอม อีเป็นเนาะ อันนี้ผมก็ปลูกแหล่งอาหารของเขาไว้ ใบผงชูรสครับ มันเป็นอาหารเราก็เอาไปห่อครับเป็นคำๆนี้ผักเพาะสดมากครับ นี่ครับ ผมบอกว่ามีมะ เดี๋ยวผมจะเพาะอีกสักหน่อยจะพาดูต้นไม้ เพื่อนๆพากันไปถึงกำจัดเพี้ยใบอ่อนนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ช่วงนี้ผมไม่ใช้เลยครับจะเป็นชีวพันธุ์จะเป็นเชื้อรา ป้องกันใบจุดบอกสอบถามได้นะครับเพื่อนๆน้ำกล่องโฟมสูตรทักมาก็ได้ครับสอบถามแนะนำปลูก หรือสนใจเมล็ดกล้า สวัสดีครับคุณวัฒนาครับ เลิกงานแล้วเหรอครับผม ฟ้าครับ เป็นธาตุอาหาร A B อันนี้รอยน้ำลึกนะครับ แตงกวาในน้ำนิ่งครับไม่ได้ใช้สารอะไรเลย กำลังโตครับดกมากต้นเตี้ยๆนะครับนี่ไงครับเดี๋ยวให้ดู ไม่เอาลงไปลึกนะครับเอาพอปิ่มๆก็จะมี นี่ครับ ก็จะมีหนอนมา กัดยอดประมาณนี้แหละครับนี่ ก็ปล่อยธรรมชาติก็เด็ดออกนี่ครับเดี๋ยวเอาไปดูตัวเล็กครับ เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวก็ ไลฟ์นานแล้วครับ ไลฟ์นานแล้วครับมีเพื่อนมาชมให้กำลังใจโอเค เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วครับเดือน12ครับ น่าจะผ่านได้ประมาณกี่วันละวันนี้วันที่เท่าไหร่ ฟองน้ำมันจะมีกากบาท4ช่องครับไอ้ตรงกลางครับมันก็เขาจะทำไว้ให้แล้วครับก็แหวะ เพาะรวมกัน ถาดหนึ่งครับ วันนี้ว่าจะเพาะ2ถาดครับ เป็นกุหลาบครับสวยมากครับ สวยงามอันนี้เราไม่ได้ฉีดพ่นอะไรนะครับ ไม่ได้ฉีดกำจัดสวัสดีครับ ทักทายคุยได้นะครับ สารอาหารของผักสลัดก็เป็นสารอาหารปุ๋ย เดี๋ยวผมโหระพาครับ โหระพาในกล่องน้ำครับกล่องน้ำนี้ สลัดนี้ดีครับปลูกหน้าหนาวนี่ศัตรูพืชน้อยมาก ครับอันนี้แตงกวาในน้ำนิ่งนะครับนี่นะครับกันใหม่ครับ โอเค เดี๋ยวก็จะลงไลน์ละครับ เพื่อนๆ